คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และผู้ที่มีภาระทางการเงิน
Scatter ห้าตัว พอจะมีโอกาสบ้างไหม ที่จะจ่ายให้เรนนี่ <laughs> แล้วแม่งดันไหลนอกไปแล้วด้วยนะ K Q รักของเราไม่มีอะไรกันหรอกแม้แต่ภาษา เรนนี่ก็ยังอ่านไม่ได้คินเลิฟคินเลิฟเอียงวะ ไหลดีๆหน่อยดีวะ โอ้โหย ไหลเอียงวะเนี่ย จ่ายแต่ตัวถูก <coughs> จะจ่ายแต่ตัวถูกเหรอ เข้าฟรีแล้วก็จ่ายให้น้องดีๆเดี๋ยวเถอะ เพิ่งจะมาเข้าฟรีให้เนี่ย ฟึบ แม่งจ่ายแต่ตัวถูกจังวะ <laughs> อยากเห็นตัวแพงลงบ้างอะตัวแพงอยู่ไหนอะ ตัวแพงไปไหนวะ ตัวแพงหายไปไหนก่อน น่ารักจังเลย ตะมูตะมีสุดๆ เข้าฟรีเบ็ดห้าสิบแบบตะมูตะมีสุดๆแก <laughs> ในการจ่าย กินอะไรไปอ่ะวินแกกินอะไรไปสวัสดีนะคะสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ เข้ามาแล้วเรนนี่ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะพี่ค่ะ เศร้าอ่ะ เปิดมาเกมแรกก็แบบไม่ไม่ไม่ปังละ <laughs> มันจะให้เรนนี่เศร้าทุกวันก็ไม่ไหวปะวะพี่ ไม่ให้เรนนี่แบบมีความรู้สึกอย่างอื่นเลยเหรอ ดีใจอะไรอย่างเงี้ย เออ จะให้เรนนี่เศร้าอย่างเดียวเลย เรนนี่ is my love สวย เชียบ เชียบ แน่วายไม่ทำงานวายไม่ทำงาน กิน โอเค โอเควิน โอเคเลย แม่งเอ้ย โอเคเลยวิน โอเคเลยนี่โอเค เอ้ย คิวป้าไม่ก็ไอไอโอ้ย ไอที่ขอเนี่ยไม่ลงไอที่ลงเนี่ยไม่ได้ขอ อย่าอย่าศพ ศพอะไรวะ อย่าสะบดดีที่รักสะบดอะไรอะสะบดอะไรวะแก เข้าฟรี bet ร้อยแกจะจ่ายหรือเปล่า สะบดคืออะไร ไอ้นี่ก็บังอย่าบังคนจะอ่านคอมเมนต์อย่าบัง <laughs> คูณแปด คูณสิบสอง คูณสิบหก รวยแน่จริงอะบ้าสวัสดีค่ะพี่ดอกโก้เข้าฟรี bet ร้อยนะจ๊ะ กำลังแอบลุ้นอยู่มันจะจ่ายหรือเปล่าเถอะตัวแพงไม่ค่อยลงอะ ตัวแพงไม่ค่อยลงเลย ใจร้ายที่สุด สงสัยต้องกระชากเหรอมันถึงจะจ่ายให้ยอมจ่ายให้นะฮะ ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยอย่างนี้หรอเกินปุยมุย โอเค โอ้อยากได้เอจังเลยอ่ะเออนั่นแน่ นั่นแหละที่อยากได้ นั่นแน่เออเออเออ นึกว่าจะไปอีกหวาดเสียวมาก หวาดเสียวหวาดเสียว สวัสดีครับพี่ดอกโก้ทานข้าวยังเอ่ย โอ้ยหวาดเสียวหวาดเสียว อันนี้เข้าฟรี bet ร้อยเนี่ยค่ะ ตอนแรก bet ห้าสิบจ่ายมาไม่เยอะ รอบนี้ bet ร้อย เก่งจังเลย เออหวาดเสียวมากพี่อืม หาแล้วค่ะเมอร์ลินเหรอได้เดี๋ยวไปให้แป๊บนึงนะ เมื่อวานมัวแต่เล่นพีพีไม่ได้เล่นพีจีเลยนะวันนี้ก็เลยต้องรีบมาเปิดด้วยพีจีอะแก อะไรเสียวเสียว เดี๋ยวเกมไม่แตกอะดิเขา free bet ร้อยแล้ว scatter แม่งลงลงมาสามไม่ลงสี่ด้วยนะ ลงมาสามไม่ลงสี่ด้วยนะเขา free bet ร้อยจ่ายหนึ่งสองสองเจ็ดศูนย์ เกมแรกของเรนนี่ ขอบคุณนะ